สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโบก็จะมาพาทุกคนนะคะทำหนังสือเล่มเล็กแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นการประกอบเข้านะคะ ก็หนึ่งเล่มนะคะ จะประกอบไปด้วย5แผ่นนะคะ เดี๋ยวเพื่อให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ อันนี้เป็นชิ้นงานที่โบ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปริ้นมาแล้วก็ตัดขอบขาวออกเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากตัดเสร็จนะคะ ก็ให้คุณครูนะคะ พับครึ่งเลยนะคะ1เล่มจะประกอบไปด้วย5แผ่นนะคะ ก็พับครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดกาว2หน้านะคะ แผ่นที่1ติดแค่ฝั่งเดียวนะคะ แผ่นทุกแผ่นนะคะ เราจะติดแค่ฝั่งเดียวนะคะ สังเกตดูนะคะ จะหันหัวไปทางเดียวกันนะคะ ก็คือติดแผ่นที่อยู่ด้านบนของแผ่นของเล่มนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะเราไปติดกันเลยนะคะ แกะออกนะคะ วางให้ตรงเลยนะคะ วางลงไปเลย ตัวนี้ก็ แกะเหมือนกัน โอเค วางลงไปเช่นกันนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ทำแบบนี้ให้ครบทั้ง5แผ่นเลยนะคะ ใช้เป็นกาว2หน้านะคะ ส่วนกระดาษนะคะ จะใช้เป็นกระดาษการ์ดขาวนะคะ180 แกรมนะคะ หรือและก็เคลือบสติกเกอร์ใส หรือจะใช้เป็นกระดาษโฟโต้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ วิธีการประกอบก็ง่ายมากเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ เราก็แกะออกเลยแผ่นสุดท้าย อันนี้ไม่มีปกนะคะ จะเป็นชิ้นงานล้วนๆเลยนะคะ แผ่นสุดท้ายนะคะ ประกอบใส่กันเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นเล่มแล้วนะคะ ก็ทีนี้มันก็เหลือขอบใช่ไหมคะ ที่เราอาจจะติดไม่ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เราก็ตัดตกแต่งให้สวยงามนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หนังสือเล่มเล็กนะคะของ คำควบกล้ำนะคะ ก็มีไฟล์จำหน่ายนะคะ 49 บาทนะคะ ได้ทั้งหมด 3 เล่มนะคะโกแต่ละคำแต่ละเล่มเนี่ยก็ได้หลายคำเลยทีเดียวนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณครูที่สนใจในการทำ สื่อเล่มเล็กนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ